พี่น้องตำบักหุ่ง
ไม่มุก
อืม
ดูแล้ว โอเค
เออนั่งข้างๆเลย อย่าแดด เอามานั่ง
แม่ตัวขาวน่ะ
ไปไหนก็ต้องไปกระบะหรือเครื่อง
ไป ขาว
อืม
ไหนอะ
เฮ้ยแล้วพี่น้อง มันได้อยู่ตรงไหนอ่ะเขาแล้วนะพี่ออกใจ
นั่ง
ดวงใจ ดวงนี้เยี่ยมเลย
ใครอะ
คนนี้
เรียก
พ่อ
มึงเลย
พ่อเรียกไป พี่สาวมาแล้ว
อืม สาวมาแล้ว โอเคนั่นแหละ เนาะ กล้วยเอากล้วยกินไปนะเอาตับ ตับกับข้าว
กิน กินกิน
ไม่กินก็หลบอย่ามากวนเขา เนี่ยน้ำมัน หลบเดี๋ยวน้ำราดหัว
ว่าไป
ยุ่งกับเขาหรือเปล่าล่ะเฮ้ย ไปเขากินข้าวกระเป๋า
เอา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 ห่อข้าวมาเลยลูกมากินกับพ่อไอ้เขากินอยู่
ว้าว
ก็กินตรงนี้สิไม่ต้องยุ่งเขาเขาถ่ายคลิป
อืม
อืมอืม อืม
อืม
อืมอืม
อืม
อืม อืม
ต้องลูกกินอย่างเงี้ย เดี๋ยวว่าท่านเป็นบุหุงสิห่านหัวอันเด็กหน่อย อืม อืม กินได้กินเลยลูก
ยืนกินอย่างนี้เหรอ
นั่งลงเธอนะ อือหือ
อ่าอ่า
อือหือ แล้วกล้อง
ยังไม่นั่ง อร่อย
อร่อย
อร่อยอร่อยเลย
อร่อย
เป็ด
อืม
ว่าตัวสีดำๆคืออะไรอ่ะ
เออจับจับเอาเลย
ยกยกนี่ก็ยกยกยกถึงประมาณ
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม ทุกมือนี่พี่น้องเลย
น้องหูมาคุ มาคุ
อืม
ตาพี่น้องเอ้ย ตับพี่น้อง
อันนี้ไก่ไก่ย่างพี่น้อง
ไปย่าง
แซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้อง
ตับพี่น้องขาวแม่ขาวตับพี่น้อง
อืม
น้ำพี่น้อง
อืม บ่ค่อยเผ็ดปานใดเว้ย แต่พอดี
น้ำหมดอ่ะ
อืม
น้ำหมด
อืมอืม
นี่มึงจะมีเงินไหมนะ ครับ อะไรวะ ไม่เอา มาสุมมัน
ใส่เท้าคู่ใหม่แกเฮ้ย
เอามาหมากัดแล้ว หมากัดเมื่อคืนเนี่ย
อืม
มัน แล้วไหนแล้วไป มันแสดงฤทธิ์ดื้อแล้ว เมื่อเช้าลืมเปิดประตูแม่ไปยืนป้อน
ไปดูก็
ตาแดงบอกว่า
บ๊ายบายเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ
เอามาให้กินสักหน่อยแล้ว
เยี่ยมนะ
ไว้เลยมัน